สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Unseen Ozone Happy ค่ะ
แฮปปี้
วันนี้เราจะมารีวิว
โมเดลดาบพิฆาตอสูร
นี่ ของใครคะ
แสงดาวกับพี่ฟ้า
น้องแสงดาวกับน้องแพรฟ้า ช่วงนี้ได้ลงคลิปในช่องตัวเองบ้างหรือเปล่า ลงนะ
ลงแต่ละคนสั้นและละครสั้นและละคร
ไป ติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปให้ถึง 1,000 ครั้ง ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ตบมือค่ะ 1,000 คนนี่คือดีใจแล้วนะ ขอบคุณมากๆ จริงๆจริงๆถึง 30 คนก็ดีใจแล้ว นะคะ เอาแกะเลยมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งแกะนะ อย่าเพิ่งพูดผิด มา นี่นะคะ น้องแพรฟ้าจะรีวิว ทันจิ
โล
กับกิ
ยู
ส่วนน้องแสงดาวจะรีวิวเซนงิ
ชื่อ
กับเนซุ
โก
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะแกะทีละคนตรงกลาง แล้วก็ให้ทุกคนไปคอมเมนต์ใน TikTok Unseen Ozone Happy นะ
ชอบ ของใคร
ว่าชอบของใครชอบตัวไหนหรือว่า เกลียดตัวไหน
คนต้องชอบผีแน่
งั้นแกะเลยค่ะ คนแรกขอเป็นน้องแพรฟ้าก่อน เลือกตัวมาแกะตรงกลางค่ะ
อากิกะ
ได้เลยค่ะ แกะตรงกลางค่ะ แกะตรงกลางได้เลยค่ะ
หัน
อ๋อ
ไปเนี่ย
ว้าว เดี๋ยวซินจะให้ดู detail นะคะ ซินจะให้ดู detail เหมือนมากเลย บ้านนี้เขาชอบกันมากนะพิฆาตอสูร นี่นะ ดาบตรง detail ดาบไหนให้เจ้าของเขาอธิบายดีกว่าว่า detail มันเป็นยังไงนะคะ ผมของกิยูเป็นต้องเป็นสีอะไรคะสีด
ดำค่ะ
ก็จะเอาแบบชี้ๆนิดนึงนะ
แหลม แหลมมากเลย
แหลมๆนิดนึง แล้วก็เสื้อ
เป็น
ฝั่งนึง
ฝั่งนี้เป็นสีแดงฝั่งนี้เป็นสีส้ม
แบบลายเป็นลาย
ลายของชาบิโตะ
แล้วก็เฮ้ยแต่ว่างาน detail อ่ะ นี่เหมือนหนังจริงๆเลยนะ
แล้วก็มีหน้าที่
สวยมาก detail ส่วนรองเท้าอย่างนี้
กดแทนแต่รองเท้า
ตึ๊ดวางไว้ตรงกลางตัวต่อไปเดี๋ยวเอามา battle กัน
โอเค
หันหน้าไป ทีมนี้ ต่อไปกลายเป็นน้องแสงดาวเอารีวิวตัวไหนก่อนดีคะเป็นงี้
นะคะ
เอ้ย แย่แล้วช่วยทำแผลให้กิยูก่อน
โอเค
ตัวต่อไปเป็นเซงงิสึมาเรามาปะทะกันนะ
โอ้ยน้อยนะเสื้อ
ว่ากิยูกับเซงงิสึใครจะชนะ กิยูกับเซงงิสึใครจะชนะ
ใครชื่อสลักฉันไม่ได้หรอก
<laughs> เอานางกิยูพิการอีกแล้วอ่ะ นกนั่นพิการเขาเรียกตายแล้วหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับเราต้องไปสวิหารเสือไปรักษาตัว
เอาไปเสียบดีๆค่ะ นี่ของน้องแสงดาวออกมาโดยสมบูรณ์นะ <laughs> ไม่สมบูรณ์ที่ฐาน รีบต่อเร็ว
ใหญ่อันนี้อันใหญ่ต้องอยู่ตรงนี้โอเคว่าทำไมขามันอยู่คนละที่กัน
อุ้ยทำไมอ่ะมันดูมันสีซีดหรือเปล่าหรือมันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้ว
มันน่าจะซีดขึ้น
นี่คือซื้อมาตั้งนานแล้วนะทุกคนแต่ว่าคือแบบ
นานแล้ว เชื่อด้วยไม่ถึงปีหรอกครับแต่ก็เดือนได้อยู่
โอ้ยเกินเดือนอยู่แล้ว
อันนี้เป็นเดือนแล้วอ่ะ
เกินเดือนนึงแต่ว่าเราก็แบบว่าอยากมารีวิวตอนนี้ไงด้วยความที่โปรโมทหน่อยอะไรอย่างนี้
มองไม่เห็นหน้าเลย
มองได้อยู่
น้องจะก้มทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่ตา สุดยอดเลยนะ สีตาคือแจ่มมากแจ่มมากแม่เลยอะแล้วก็สีมันแอบซีดอะทุกคน
ก้ม มันไม่เหมือนในกล่องเลยทุกคนดูสีกล่องกับสี
ดูดิจริงๆมันก็เหมือนนั่นแหละแต่มันซีด
น่าจะซีดไปแล้วล่ะ
นี่นะคะทุกคน
เหมือนเป็นสีเนื้อแล้วอ่ะไม่เหมือนสีเหลือง
ใช่ มันเหมือนสีเหลืองแล้ว
นี่ค่ะดูตาสีนายก็รู้ว่าฉันเหนือกว่านายตั้งเยอะ
<laughs> อุ้ยอันนี้ detail สวยอันนี้ detail ก็สวยถ้าสีมันไม่ซีด เอาตัวต่อไปตัวต่อไปแกะพร้อมกันเลยดีกว่าแกะรีบแกะ battle กันเลยเอาทำไมกิยูนอนตายอยู่นั้นล่ะ เอา
ปานทันจิโร่สามารถทันจิโร่ตัวขาด
อะไรเนี่ยทำไมฝั่งนี้มันไม่สมบูรณ์เลยอะ
น่าจะคิวตัวขาด นี่กิวตัวขาดเลยอย่ามาทำตะกี้ของฉันตัวขาด
เอา ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ละตัวเอ๊ะทำไมทีมนี้นี่ทำไมมีแต่ตัวตายๆพิการพิการเนี่ย
ปานวาลี่
เร็วๆเอาลูกแกะพร้อมกันแกะให้เสร็จแล้ว
เอาได้มาถือกันมิชิโกะอ๋อไม่ใช่
ไปดูเลี้ยงน้องสุดเหวี่ยงหรือยังทุกคน
แกะปิดกล่อง
ไปดูกันด้วยนะสุดเหวี่ยงจริง
นี่เนชิโกะ
ๆสมบูรณ์อยู่อุ้ย เนซุโกะสีไม่ซีดนะ ไม่ซีดนะ
เข้มแต่กระสือมันสงสัยมันกลัวอสูรจนซีดนะ
<laughs> เดี๋ยวซูมให้ดู
เสร็จแล้วทันจิโร่
นี่เอามาวางคู่กันเลยค่ะ
เป็นคู่จิ้นไม่สือว่าดีนะเสียไปไหนล่ะ
เป็นคู่จิ้นเหรอ
ฉันไม่รู้นะ วางไงอ่ะใจด้วยนะครับ
ใจด้วยนะ เนซุโกะ detail ผมดีมากทุกคนดู
วางไง อ๋อรู้ละมา
ทะเลาะกันอีกแล้วทุกคนทะเลาะกันแล้ว
เอาไม่ได้
ทะเลาะกันแล้ว
พี่ตัวขาด
อะไรอ่ะทำไมบ้านนี้มันตัวขาดในตัวเหลือครึ่งนึงทุกคน
ถ่ายให้หน่อยอ่ะ อันที่เราจะฟันหัวตัวเองแล้ว กินแล้วครับ
พี่ฟ้า
ฟันหัว
ตอนแรกนั่งอยู่ข้างบนทำไมอยู่ตอนนี้อยู่พื้นเฉยเลยอ่ะ
อุ้ยข้างบนมันไม่โอเค
มันลำบาก
ไม่ได้ ต่อยากที่สุดเลย
นี่คุณต่อตัวของคุณก่อนสิคุณอย่าต่อให้น้องก่อน คุณดูสิ
มันต่อยาก
เอาเหรอ
อันนี้จะต่อเป็นโอเคเรียบร้อยนี่นะคะ
เอา ไหนบอกว่าเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยคือตายแล้วหรือเปล่า
นี่ค่ะใช่ วิ่ง
ไอ้ฟิงแกฟิงแก ไปเลี้ยวต่อดีๆแล้วเอาแล้วนั่นตัวของใครอ่ะ
ใคร
เอานั่นกี่ยู
โอเค ฮากิยูไปคันหักเสื้อแป๊บ โอเค
เอา ลงมานี่หมดแล้วเอา
เดิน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 
เดี๋ยวเราจะมีทำละครสั้นดาบพิฆาตอสูรกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเสียงอาจจะไม่เหมือนเนื้อเรื่องเราจะไม่ให้เหมือนเขาเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ต้องเป็นชิโนบุให้ได้เราต้องเป็นชิโนบุให้ได้
จะเป็นจิโนบุได้ไงเขาใช้โมเดลกัน อ้าว
ไม่ใช่นิสึ
ก็แล้วแต่คุณสิ
อากิยูเซนอิสึแล้วเป็นกิยูนะ
ซินเป็นเนซึโกะได้
ไม่ใช่เซนนิสึนะคะเซนอิสึ เรื่องไม่พูดอีกใช่เขาถนัด
อ้าว
อีกแล้วเรื่องไม่พูดเขาถนัด
วันนี้เอาแค่3ตัวก่อนอากิยูตอนตายแล้วค่ะ ยูตายแล้ว
ยูตายตลอดเลยนะ ไป นี่คูจิน น่ารัก้
โอ
วันนี้โกะน่ารักจับมือเสร็จแล้ว
มาเร็วมันเลย7 นาทีแล้วยาวไปแล้วนะคลิปนี้ ตัวแรก ทันจิโร่ปะทะ
โล
กิย
กิยู
เอาอยู่ฝั่งนี้สินะทันจิโร่ของเขาฝั่ง
คู่จิ้นชายคู่จิ้นชาย
มันไม่ใช่จริง
จิ้นชาย
เอาต่อสู้กันแล้วเริ่มแล้วนะครับ battle กัน เนซุโกะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ยืนเชียร์
ฉันตัดคอแกทีเดียวแกก็ตายแล้วล่ะ
ส่วนเซนงิสึ
กัดคอคนยิ่งฟันเหรอ
เป็นต้นไม้ยืนต้นไม่มีส่วนร่วมคือตัวประกอบนั่นเอง
แมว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 ที่จะให้
<laughs> เดี๋ยวให้ดู detail ของแต่ละ
ทันจิโร่ฉันจะขโมยดาบ
เนซุโกะผมสวยนะจริงๆแล้วอ่ะ
ชิวจิ้มจิ้ม ทันจิโร่ตายครับท่านผู้ชม
เอ้า ทันจิโร่ตายแล้ว กิยูชนะ
ผมขโมยดาบทันจิโร่มา
เอ้า วันนี้ขอลาไปก่อนดีกว่าจบคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำละครสั้นกันแล้ว
ตอนนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง
ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
Unseen Ozone Happy ด้วยนะคะ
แล้วก็ช่องแพรฟ้าแสงดาวน่ารักทำไมเสียงมันเล็กๆเนี่ย
แพ้ฟ้าแสงดาวน่า รัก เราอยากจะบอกว่า
โอ๊ยไปติดตามกันด้วยนะ
ถ้าผู้ติดตาม ช่องเราถึง 20 คนเราจะทำ Q&A
ทั้งสองช่องเลยนะคะของน้อง Unseen ขอเป็น20ขอเป็น30คนของน้องแพรฟ้าของน้องแสงดาวขอเป็น20คนนะและจะไปตอบคำถาม Q&A แล้วก็ของน้อง Unseen หรือว่าของเนี่ยทั้งหมดนี่แหละไปคอมเมนต์ใน TikTok Unseen Ozone Happy เป็นวิดีโอ เจ้านายวิดีโอที่ลงรูปเจ้านายไปอ่ะทุกคน ไปคอมเมนต์ในคลิปมันนะถ้าผู้ติดตามถึงนะเราก็จะให้ไปคอมเมนต์นะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
น้องสุดเบีย